สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นคนที่ถือตัวเป็นตัวของตัวเอง พอใจที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง อยู่ในกฎระเบียบห้ามข้ามขั้นตอน และทำตามระบอบที่ไม่ชอบเสี่ยง หรือทำอะไรที่ไม่แน่นอน เป็นคนใจร้อน พูดตรงๆ ฉะนั้นสิ่งที่ควรทำเพื่อมัดใจเจ้านายให้ได้ ไม่สมควรที่จะเสนองานอะไรก็ตาม ที่ดูเหมือนจะมีความเสี่ยงสูง หรืองานที่ต้องทำให้เจ้านายตัดสินใจในเรื่องที่ไม่ชัดเจนและไม่แน่นอน เป็นคนที่ทำตัวเรียบๆเนียบและมีสัมมาคารวะ ในเวลาที่ประชุมงานกัน หรือต้องไป present งานให้กับเจ้านายประเภทนี้ ควรใส่เสื้อผ้าสีโทน สีโอรส หรือสีเทา หรือน้ำตาล เพียงแต่จะให้ดูเรียบหรูดูมีสไตล์ก็เพียงพอ สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันจันทร์ เจ้านายที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นคนที่อ่อนน้อม ช่างวิตกกังวล แต่ชอบการต่อสู้แข่งขัน เป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้น้อยใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะมีนิสัยร่าเริง รักสนุก ดังนั้นเมื่อเจ้านายเป็นคนที่เรียบง่าย อ่อนน้อม ไม่ยากเลยที่จะเอาใจเจ้านายประเภทนี้ สิ่งที่ควรทำในเมื่อเจ้านายเป็นคนสบายๆ ไม่เครียด ตัวเราเองก็ต้องทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ไม่ทำตัวให้เครียดจนเกินไป ในขณะเดียวกัน สีที่เสริมให้เจ้านายอ่อนไหวไปกับเราควรจะเน้นเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ที่ทำให้ดูสบายตาไว้ก่อน สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันอังคาร เจ้านายที่เกิดในวันอังคาร มักจะเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆ และดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ ชอบพูดจาดี เนื่องจากตัวเองพูดจาไม่เพราะ แต่จะเป็นคนดื้อรั้น ไม่ค่อยจะยอมใคร กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ ขยันขันแข็ง การจะจัดการกับเจ้านายประเภทนี้ เจ้านายประเภทนี้จะชอบให้ลูกน้องมาขอคำปรึกษา มาขอคำชี้แนะอยู่บ่อยๆ สิ่งที่ทำได้ดี แค่อย่าไปขัดในเวลาที่เขาประชุม หรือกำลังเสนองาน เจ้านายชอบที่จะให้ลูกน้องมาขอคำปรึกษา เพื่อตัวเองจะได้ให้คำปรึกษาแนะนำมากกว่า ชอบเป็นฮีโร่นั่นเอง สีเสื้อผ้าที่เสริมช่วยในการพูดคุยกับเจ้านายประเภทนี้ ควรจะเป็นสีสดไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นสีแดง หรือลวดลายที่ดูจัดๆดูสดใส สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันพุธ เจ้านายที่เกิดในวันพุธจะเป็นคนที่เข้มแข็ง เรียบร้อย สามารถทำทุกอย่างได้ทีละขั้นตอน มีความรับผิดชอบ ใฝ่รู้ในทุกๆด้าน มีความคิดริเริ่มกล้าพูดกล้าทำ ไม่ขัดแย้งกับผู้อื่น หากจะเกิดผลเสีย มีความรอบคอบ รู้ฉลาดเอาตัวรอดได้ สิ่งที่ลูกน้องควรทำ เมื่อเจอเจ้านายแบบนี้ จะต้องมีความรับผิดชอบให้มาก และเรียนรู้ให้จริงที่เหมาะกับงาน อย่าถามบ่อย เสนอผลงานแต่ละครั้งจะต้องให้เสร็จสมบูรณ์แล้วจริงๆ ค่อยนำไป present ให้เจ้านายฟัง สีที่จะสร้างพลังให้กับตัวเราและเจ้านาย ควรจะเป็นสีอ่อนๆ เช่น สีขาว สีฟ้าอ่อน สีเทาอ่อน จะทำให้เรากับเจ้านายเข้ากันได้ดียิ่งขึ้น และจะลดอคติต่อเจ้านายได้อีกด้วย สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันพฤหัสบดี เจ้านายที่เกิดวันนี้เป็นคนที่ชอบลงในรายละเอียดปลีกย่อยในทุกๆจุด เรียกว่ามีความเป็นผู้นำสูง ดื้อเอาแต่ใจตัวเอง ฉลาด มีความรู้ความสามารถสูง บุคลิกสง่างาม เป็นนักพัฒนา ข้อเสีย เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอเจ้านายจิกละเอียดรอบคอบ จะนำเสนองานจะต้องรอบคอบ ครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่อง จุดเล็กน้อยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไม่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สีของเสื้อผ้าที่จะมาช่วยเสริม ควรจะใช้เป็นสีเขียวเป็นตัวชี้นำอารมณ์ สีเขียวอาจจะไล่ตามสีจากสีอ่อนไปจนถึงสีเข้ม สามารถใช้ได้ดี หรือหาอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานเป็นสีเขียวอ่อนๆ หรือหาต้นไม้เล็กๆใบเขียวตั้งไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานของเจ้านายก็ยังได้ สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันศุกร์สำหรับเจ้านายที่เกิดในวันนี้มีอิทธิพลของดาวศุกร์เป็นตัวแทนแห่งความนุ่มนวลอ่อนหวาน มีเสน่ห์ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็ง จึงเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่ในตัว บุคลิกคล่องแคล่วว่องไว มีความสามารถรอบด้าน เป็นนักพูดนักประชาสัมพันธ์ เหมือนมีสองบุคลิก สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอเจ้านายแบบนี้ ตัวเราเองจะต้องขยันผลิตผลงาน และเสนองานให้ตรงเวลา ในการทำงานหากเราแหกกฎ ตรงจุดนี้การเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ก็คงเป็นไปได้ยากอย่างแน่นอน สีที่ควรใช้ควรจะเป็นสีชมพู ประเภทชมพูกุหลาบ เป็นตัวปรับอารมณ์เจ้านาย จะทำให้เขารู้สึกสดชื่น ห้ามใช้สีดำ สีม่วงเข้ม เพราะจะทำให้อารมณ์ของเจ้านายขุ่นมัวไปเปล่าๆสำหรับเจ้านายที่เกิดในวันเสาร์ เจ้านายที่เกิดในวันเสาร์นี้มักจะเป็นคนที่ทำอะไรเกินตัว อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวง่าย แต่ทำงานจริงจัง เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายในเรื่องของงานสูงมากๆ มีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ต้องการกำลังใจและความคิดเห็นของบริวาร เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอเจ้านายประเภทนี้ ต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตาม ผลงานที่เจ้านายต้องการเท่านั้น จึงจะเป็นสิ่งที่แสดงถึงศักยภาพของคุณ ให้เจ้านายได้เห็น ปรับอารมณ์ฉุนเฉียวของเจ้านาย ด้วยโทนสีเข้มๆหนักๆเอาไว้ก่อน เพื่อแสดงถึงความน่าเชื่อถือ สีเข้มๆจะเป็นพลังทั้งด้านบวกและด้านลบ เมื่อเวลาที่จะต้องประชุมงานหรือเสนอผลงาน เพราะคนที่เกิดวันเสาร์นั้นชอบอะไรที่จะต้องค้นหาและติดตามอยู่เป็นประจำ